เราพาท่านผู้ชมไปที่ จังหวัดตราดบ้าง ที่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับ หนุ่มสุโขทัย ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา ทนไม่ไหวครับจะกลับไทยกลับถูกบังคับครับ ถูกบังคับแล้วเขาเนี่ยทำยังไงครับ เขาก็ไม่ยอมครับ ไปแทงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตาย แล้วก็ถูกไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจับขังอยู่ในคุก ที่กำปงโสง ญาติเนี่ยรอรับศพทำพิธีทางศาสนาที่วัดคลองมะขามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นะครับ หนุ่มสุโขทัยถูกหลอกคนนี้เนี่ย นะครับเขาไปทำงานที่ พนมเปญ นะครับ ถูกทั้งข่มขู่ทั้งทำร้าย บังคับให้ทำงานต่อสุดท้ายก็ทนไม่ไหว ก็จึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ช่วงบ่ายของ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับนางบุญแลบุญมีอายุสี่สิบปีเนี่ย ซึ่ง อยู่ตำบลบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยเป็นมารดาของ ผู้เสียชีวิตนั่นก็คือนายวชิรวิทย์โคงทองอายุ ยี่สิบห้าปี นะครับอยู่ที่ตำบล ลานหอยอำเภอลานหอยจังหวัดสุโขทัยนั่นแหละนะครับเป็นผู้เสียชีวิตนะฮะ ไปทำงานที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเมื่อวันที่หกพฤศจิกาที่ผ่านมา เดินทาง มารอรับศพนะครับคุณแม่เนี่ยเขาก็เดินทางมารอรับศพ ที่จุดผ่านแดน เป็น ผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กพร้อมญาติพี่น้องโดยมีตัวแทนของมูลนิธิเครือข่ายส่งเสริม สุขภาพชีวิตแรงงาน แอล พี เอ็น เดินทางมาช่วยอำนวยความสะดวกและ ให้ความช่วยเหลือในด้านการจัดเตรียมเอกสารรับศพ และการบำเพ็ญกุศล นะครับ ทั้งนี้เนี่ย ผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาถูกหลอกให้ไปทำงานในประเทศกัมพูชาโดยบังคับให้เป็น call center และหลอกคนไทยอีกทีหนึ่ง นะครับ นะฮะไปทำงานเนี่ย ไม่ถึงปีแต่ พอจะเลิกครับ กลับเลิกไม่ได้ นะครับ ก็มีการ รุมทำร้าย จนเกิดการต่อสู้กันล่าสุดเนี่ยแก๊ง call center เนี่ย นะครับ ก็ เอาไปขังแล้วก็มีการทุบตี นะครับจนเสียชีวิตตอนนี้เนี่ย นะครับ อ่า ยังมี ผู้เสียหายเนี่ยอยู่ในเขต ของ อ่าประเทศกัมพูชาเนี่ย อีกหลายคนหลายราย นะครับก็ฝาก ประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเนี่ยที่จะไป ทำงานในประเทศกัมพูชาเนี่ยก็ระวังนะครับบางคนก็ถูกทำร้ายร่างกายใช้กระบองช็อต นะครับถ้าไม่ทำก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะถูกฆ่าทิ้งเลยนะแก๊ง call center เนี่ยโหดนะฮะ นะครับทาง ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับบางคนเนี่ย จับไปเรียกค่าไถ่อีกนะหากนะ ส่วนมากก็จะเป็นชาวจีนร่วมกับกัมพูชา นะครับความโหดร้ายของเขานี่น่าดูเลยนะฮะ อ่ะ
บ้านบ้าน ทีวี
สนั